แล้วทีนี้เนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งพูดถึงเรื่องเยียวยาเนี่ยนะครับ
ครับ
ในรายงานข่าวเนี่ยพูดถึงข้อกล่าวหาด้วยว่าคุณจุรินทร์เนี่ยคือเลือกปฏิบัติอย่างแจกข้าวสารเนี่ยก็ไปแจกเฉพาะพื้นที่ในจังหวัดพังงา
หมายถึง หมายถึงว่าเอาข้าวสารจากกระทรวงพาณิชย์นี่เหรอฮะ
ไม่ใช่ข้าวสารที่เป็นการไปดูแลชาวบ้านเนี่ยที่พรรคจะต้องไปดูแลเนี่ยนะครับไปแจกเฉพาะพังงาอันนี้เป็นข่าวก่อนหน้านี้
พื้นที่เลือกตั้ง
ก็คุณจุรินทร์พังงาไง
คุณจุรินทร์กับคุณจุลิศพี่กับน้อง
ครับ
อยู่พังงา
ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณราเมศรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาแถลงข่าวครับ
ฮะ ครับ
มีทั้งเรื่องที่ว่าไอ้ข่าวที่บอกว่ามีกรรมการบริหารพรรคล่ารายชื่อกันจะลาออกเนี่ย
จริงไหมอะไรอย่างงี้
คุณราเมศยืนยันเลยว่าไม่เป็นความจริง
อ๋อ
ไม่มีใครดำเนินการเรื่องนี้
ฮะ
เดี๋ยวไปฟังจากเจ้าตัวครับ
ประเด็นแรกผมขอพูดอย่างตรงไปตรงมากับพี่น้องสื่อมวลชนว่ากระแสข่าวที่ออกมาไม่เป็นความจริงครับ พรรคมีเอกภาพภายใต้การนำของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ซึ่ง ที่ต้องบอกแบบนี้เนี่ยว่าทุกคนพร้อมสนับสนุนนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในฐานะหัวหน้าพรรค ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนในฐานะเลขาธิการพรรค ทั้งสองท่านนี้ที่ผมต้องออกมาชี้แจงว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงเพราะ ทั้งหัวหน้าพรรคและท่านเลขาธิการพรรคได้ทำหน้าที่ในพรรคอย่างเต็มที่ กระบวนการต่างๆถ้าเกิดมีสมาชิก ท่านใดที่มีความขัดข้องหมองใจ มีหลายเวทีครับซึ่งขณะนี้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างสามารถนำมาพูดคุยกันได้ในเวทีต่างๆเหล่านี้ส่วนการประชุมใหญ่สามัญต้องเลื่อนออกไปเหตุผลเพราะว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด
แล้วคุณราเมศก็บอกด้วยนะครับถ้าเกิดสมาชิกพรรคคนไหน สงสัยหรืออยากจะหารือคุยกับหัวหน้าพรรคคุยกับเลขาธิการพรรคได้คุยกับกรรมการบริหารพรรคก็ได้ทุกคนยินดีรับฟังเป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณจุรินทร์จะทอดทิ้งพรรคนี่โฆษกแถลงส่วนประเด็นที่มีการระบุว่าคุณจุรินทร์เนี่ยเอาข้าวสารไปแจกจ่ายเฉพาะที่พังงา ซึ่งเป็นพื้นที่ทางการเมืองของตัวเองเนี่ยคุณราเมศชี้แจงว่ายังไงครับ
และอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยที่รายงานข่าวดังกล่าวบอกว่าท่านหัวหน้าพรรคได้เอาข้าวสารไปแจกเฉพาะที่จังหวัดพังงาเนี่ย เรื่องนี้ก็ข้อมูลคลาดเคลื่อนนะครับ ถามว่าท่านในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก่อกำเนิดชีวิตทางการเมืองในพรรคประชาธิปัตย์โดยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพังงา ท่านกลับไปในพื้นที่ของท่านครับนำข้าวสาร ไปแจกไปรวมกับมีผู้ประสานงาน มีคนที่ร่วมบริจาคให้กับพี่น้องประชาชนท่านก็ประสานงานแล้วก็ไปมอบให้กับคลังอาหารของจังหวัด1ตำบล1คลังอาหารอันนี้ก็ในจังหวัดพังงาก็มีการแจกจ่ายให้กับ องค์การบริหารส่วนตำบลอันนี้ก็เป็นการดำเนินกิจกรรมทางพื้นที่แต่อาจจะมีคำถามว่าแล้วจังหวัดอื่นนะครับท่านหัวหน้าพรรคดูแลบ้างไหมครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกเขตพื้นที่ได้รับการช่วยเหลือได้รับการดูแลจากหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคทุกคน ไม่เว้นแม้แต่อดีตผู้สมัครสส สาขาและตัวแทนพรรคประจำจังหวัด
เพราะฉะนั้นที่พี่เบิ้มไปเข้าใจผิดว่ามันเป็นข้าวสารกระทรวงพาณิชย์เนี่ยไม่ใช่
ฮะข้าวสารจากใครฮะ
จากการบริจาค
อ๋อฮะ
นะครับแล้วก็ดูแลทุกจังหวัดนะ
ครับ
แต่ละจังหวัดก็มีการแบ่งกันออกไปแต่คุณจุรินทร์ก็แน่นอนก็ไปพังงา
พังงาแล้วพัทลุงอ่ะมีไหม
พัทลุงนี่คุณนิพิษนี่คุณนิพิษเนี่ยพัทลุงคุณนิพิษก่อนหน้านี้เนี่ยที่ออกมาบอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
ใช่ มีไหม ครับ
คุณราเมศเนี่ยก็ชี้แจงนะเพราะว่าคุณนิพิษเนี่ยพูดเหมือนกับไม่ได้ตรงกับที่หัวหน้าพรรคพูด
ฮะ
คุณราเมศบอกว่าที่ มีปัญหาติดขัดกันอยู่บ้างมีปัญหาสอดคล้องไม่ต้องกันอยู่บ้างเนี่ย
ครับ
ก็มีการปรับความเข้าใจกันได้ แล้วถ้าเกิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ยมันเป็นความจริงเนี่ยไม่เห็นมีเอกสารการล่ารายชื่อของกรรมการบริหารอะไรเลย แล้วถ้าเกิดสมาชิกคนไหนขัดข้องหมองใจก็ย้ำว่าสามารถคุยกับหัวหน้าพรรคได้โดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นที่คุณนิพิษบอกว่าการพบปะพูดคุยมีการคุยกันเฉพาะหัวหน้าพรรคแล้วก็คนใกล้ชิดของกรรมการบริหาร
ฮะ
นะครับไม่ได้มีการพูดคุยกับสสกลุ่มอื่นเนี่ยคุณราเมศจึงบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้น
เหรอ
ถ้าติดใจก็มาคุยกันได้ <laughs> ทำไมเหลอล่ะ <laughs> คือดูทรงเนี่ย
วันหลังไม่ วันหลังแบบคือไปร้องเพลงคาราโอเกะก็ชวนพี่นิพิษเข้าไปบ้างถูกไหมฮะ
คุณนิพิษไม่ได้เป็นสสไง
ก็ไม่เป็นสสไงใช่ไหมฮะแต่ก็ชวนเข้าไปบอกว่าเขาก็เป็นสมาชิกพรรค
ครับ
เขาจะได้รู้ว่านี่เราเข้าไปด้วยนะอะไรเราแจมด้วยไม่ใช่ว่าร้องเฉพาะกลุ่มตัวเอง
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนี่ที่เขากล่าวหา